อ่าเพิ่งได้สวัสดีจ้าพี่น้องเพิ่งได้กินข้าวแล้วจ้ามื้อนี้ โอ้ยมีเรื่องมากมายมื้อนี้ เรื่องมากมายแฮงมาเด้อมาเด้อกินข้าวตำบักถั่วเบิดมื้อว่าแต่สิได้กินข้าว จ้อยบัดนี้ล่ะบัด สิมาเว้าให้ฟัง มื้อนี้ พาลูกไปทะเล พาลูกไปทะเลตอนเช้า ก่อนสิไปช้อปปิ้ง พาลูกไปเล่นทะเล ขากลับ ขากลับ นี่จะมีอพาร์ตเมนต์ใกล้ทะเลนะจ๊ะ ทางบอกมันสิเป็นสะพานแม่นบ่เป็นบ่แม่น private เด้บ่แม่นส่วนบุคคล ทุกคนไปได้เพราะมันเป็นสาธารณะหนทาง เขาก็ย่างไป หมามันแล่นออกมาจากอพาร์ตเมนต์ แล่นมาอย่างแรง เขาก็จูงลูกเขาอยู่อุ๊ยหมาคือแล่นแรงตกใจซะเพ้อ มันแนมเบิ่งซื่อๆแม่เจ้าของหมาน่ะนะอีห่านั่นน่ะ อีเปรตนั่นน่ะอืม เว้าบ่สุภาพเลยขอโทษเด้อพี่น้องมื้อนี้ข้อยสูนแฮงเป็นไผไผก็สูน มันแนมเบิ่งหมาแล่นมันก็เสยจนหมาสิเต้นใส่ข่อยแหม จนหมาสิเต้นใส่ข่อยจนอะหมอ หมาสิเต้นใส่ข่อยแหมเหลือนิดเดียวอ่ะมันเออจังเอิ้นหมากลับหมากะกลับเด้ ป๊าดมันเฮ็ดแบบว่า แล้วมันบ่ขอโทษเด้ข่อยกับลูกข่อยก็ล้มใส่ฟุตบาทเด้ มันก็แนมเบิ่งหันหลังค้ำแอวใส่เซยบัดนี้ย่าข่อยย่างบ่ทันได้ฮอดโอ๊ยถ้าย่าข่อยอยู่สถานการณ์ย่าข่อยใส่มันเต็มที่แล้ว ข่อยน่ะ พอหมาแล่นกลับแม่นบ่ข่อยเลยฮ้องไปว่า หมาเธอจนสิจ้ำใส่ฉันน่ะเธอบ่ขอโทษบ่หยังเลยนะ เธอเฮ็ดแนวนี้นะฉันว่าจั่งซี้ ข้อยก็แนมมันตีนสุดหัวแล้วมันก็เซยค้ำแอวใส่ฉันเซย แม่พี่น้องคนเหยียดเด้อคนเหยียดคนนี่สุดยอดเลยเด้อ เฮามีลูกดำเฮาเป็นเอเชีย เข้าใจบ่ มึงจะเป็นอีหยังกับกูนักหนาขาวดำเอเชีย whatever ถ้าดีก็ดีนำถ้ายิ้มใส่ก็ยิ้มนำแค่นั้นเป็นหยังต้องมาเฮ็ดจั่งซี้ใส่เฮาเอาสมมุติว่าหมาหมาจ้ำแล้วก็กัดกูล่ะเฮ็ดจั่งใด เออโทรหาเออเหลืออีกน้อยหนึ่งบอกยาว่าฉันสูนแฮง ลูกฉันล้มไข้แน่ลูกล้มบ่เลือดออกถ้าลูกกูมีเลือดมึงตายอืม นี่ห่ากันโบกบางมึงเอ้ย ถูกแฮง เอาแม่นบ่หมาเจ้าแล่นใส่คนจนสิกัดคนแหมเจ้าจังเอิ้นกลับเจ้าแนมเห็นอยู่นี่แต่ว่ามันเหยียดบ่มันเหยียดผิวบ่มันเหยียดคนบ่อืมมื้อนี้เครียดแฮงโทรหาผัวผัวว่าเป็นหยังเขาเคยเฮ็ดจังซั่นเขาอืมเธอฮู้บ่ว่ามือสองข้างข้อยน่ะถือเก้าอี้สองโตเก้าอี้นั่งอันอยู่ทะเลแล้วก็ล้มใหญ่ข้อยตกใจสะเพิดมาเฮ็ดหยังบ่ถูกแหมล้มงวบกับลูกสองคนเขาเสยเขาบ่มาขอโทษบ่หยังทั้งสิ้นโอ้ยสุดยอดของสุดยอดคนนี่ล่ะเขาเอิ้นคนอีโวหรือว่าคนพวกผีปีศาจพวกที่บ่มีจิตใจบ่มีจิตใจอ่อมน้อมบ่มีจิตใจเอ่อบ่มีความดีในนี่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 มีแต่ความเหยียดคนรังเกียจคนเนาะที่เข้าใจข่อยบอกข่อยถืกหลายเทื่อเราบ่แม่นว่าข่อยถืกเทื่อเดียวมันหลายเทื่อแล้วเฮ็ดให้เฮาเป็นแนวนี้โอ้ยเทื่อหมากัดข่อยเฮ็ดจังได๋เอาเทื่อหมากัดข่อยนี่โอ้ยถ้าหมาถืกโตข่อยแม้แต่นิดเดียวนะมื้อนี้นะข่อยโทรแจ้งตำรวจเลยข่อยหาทนายเรียบร้อยเลยข่อยข่อยข่อยสิสู้เต็มที่นะมันแล่นมาอย่างแฮงแล้วมันเห็นอยู่น่ะมันมันบ่เอิ้นจนว่าหมาจนสิจำเต้นใส่เฮามันจังเอิ้นหมากลับเบิ่งคนสันดานคนมันบ่แม่นคือพื้นที่ส่วนโตนะไม่ใช่พื้นที่ส่วนบุคคลนะคะเดินไปนะมันเป็นถนนพื้นที่เอ่อทุกคนก็เดินไปได้แล้วก็มันมีสะพานข้ามไปทะเลอืมข่อยสูนแห้งมันนี่ค่ะสูนคักอีหลีค่ะผัวข่อยไปนำบ่จ้ะมีเรื่องคักมันนี่ข่อยบอกย่าข่อยว่าย่าข่อยโทรตำรวจบ่ข่อยสิเอามันก็คักมันบ่มีความขอโทษแล้วมันค้ำแอวหันหลังใส่เฮาเซยคือจะมันแบบสมน้ำหน้าน่ะเฮาล้มกับลูกเฮาสองคนน่ะมึงติล่ะเด็กน้อยอ่ะอีห่าสันดานเด้อคนเฮาเนาะมีจิตใจเอื้อเพื่อมันสิตายบ่คนแหมเป็นหยังต้องแบบว่าเหยียดรังเกียจผู้นั้นผู้นี้เจ้าของดีซ้ำใดอ่ะปากมันก็เหม็นคือกันขี้มันก็เหม็นหูดากมันก็เหม็นหูดังมันก็เหม็นหูหูหูก็เหม็นอันไหนมึงหอมกว่าคนอื่นบ่มี ให้ว่าอุ่นศูนย์นะพี่น้องคอยอุตส่าห์แบบทุกครั้งนะมีปัญหาขึ้น คอยสิพยายามแบบว่า พุทโธธัมโมสังโฆเด้อีหลีเด้ เทื่อนี้มันหนักอีหลีหมาจนสิกัดข่อยอ่ะอืม ข่อยเครียดแฮงมึง ผัวบอกว่า บ้านหลังไหนสิฉันเบิ่งเด้อฉันสิพาเธอไปเบิ่งไปกลับไปเดี๋ยวนี้บ่วะ อืมฉันเกลียดยังบ่ทันได้เศร้าเลยวะอืม แล้วจะพาไปเนาะถ้ามันกัดลูกฉันกับฉันเนาะ โอ้ยบ่เหลือแล้วบ่ได้มานั่งกินข้าวอยู่นี่แล้วป่านนี้ ฉันตกใจอย่างแฮงฉัน โอ้หมาแลนใส่ยางแห้งเนาะไผสิบ่ตกใจหมาตัวบักใหญ่บัดนี้ แต่หมาน้อยแล่นเฮาก็ยังย้านเนาะนี่หมาใหญ่แล่น นี่ล่ะพี่น้อง อยู่อเมริกา คนเหยียดผิว เว้าซะว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สุดยอด คือไปไสมาไสเฮาก็ต้องดูแลเจ้าของดีๆ เบิ่งหน้าเบิ่งหลังดีๆ เพราะว่าไสก็อันตรอันตรายไปเบิด เบิ่งขนาดเฮาบ่ได้ไปบังบังเบียดอิหยังไผเฮาก็ย่างดีๆของเฮา มันแนมเห็นหมายังมาเอิ้นกัน